สวัสดีครับ พี่ชื่อเด็กชายสันติกรก้อนชัยภูมิ สมัครเป็นประธานครับ
สวัสดีครับ พี่ชื่อเด็กชายธนพลจตุประยูรสมัครเป็นรองประธานครับ
สวัสดีครับ พี่ชื่อเด็กชายพัฒนนนท์เจียโชติจิตพัฒนาสมัครเป็นเลขาครับ สวัสดีครับ พี่ชื่อเด็กชายกายสาวโคสนอง สมัครเป็นเหรัญญิกครับ
สวัสดีครับ พี่ชื่อเด็กชายนครบุญลาภสมัครเป็นปฏิคมครับ
นโยบายของพี่คือ 1. ส่งเสริมให้ทุกคนดูแลสุขภาพร่างกาย
2. ส่งเสริมให้ทุกคนมีความสามัคคีและมีน้ำใจ
3. ส่งเสริมให้ทุกคนดูแลความสะอาดในห้องเรียน 4. ส่งเสริมให้น้องๆ กินนมให้หมดกล่องครับ
5. ส่งเสริมให้ทุกคนมีความรับผิดชอบต่อตนเองและผู้อื่น
รักเบอร์หนึ่งเลือกเบอร์หนึ่งนะคะ
สวัสดีครับ พี่ชื่อเด็กชายมังกรบุญลาภพี่มาสมัครเป็นประธานครับ
สวัสดีครับ พี่ชื่อเด็กชายณัฐนนท์ตีเตชีสมัครเป็นรองประธานครับ
สวัสดีครับ พี่ชื่อเด็กชายสุภกิจวงศ์ชมพูสมัครเป็นเลขานุการครับ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อเด็กหญิงจุฬาลักษณ์จนำไพรสมัครเป็นเหรัญญิกค่ะ
สวัสดีพี่ชื่อเด็กหญิงศศิชาคุณเวชสมัครเป็นปฏิคม
นโยบายของพรรคเบอร์2คือ 1. ส่งเสริมให้น้องๆออกกำลังกายและเล่นกีฬา
ข้อ2ส่งเสริมให้น้องๆทิ้งขยะให้ลงถัง
3. ส่งเสริมให้น้องๆเก็บออม
4. ส่งเสริมให้น้องๆรักษาความสะอาด
5. ส่งเสริมให้น้องๆรู้จักทานอาหารที่มีประโยชน์
รักเบอร์2เลือกเบอร์2ครับ